จูเนียร์สนุกไหมครับ เย้ ว้าววันนี้มาเล่นที่ไหนอีกเนี่ย สวนน้ำใช่ไหม อยู่ที่ไหนเอ่ยสวนสัตว์โคราชนะคะ โอ้โหที่เก่าเวลาเดิมอีกแล้วอาจู เดินได้ไหมลูกเดี๋ยว ที่เก่าเวลาเดิมนะคะบรรยากาศสวนสัตว์โคราช จะเป็นสวนน้ำนะคะโซนเด็กเนาะอันนี้ <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมคอยดูว่าวันนี้จูเนียร์จะกล้าเล่นหรือเปล่านะคะคอยดูวันนี้ อันนี้มา รอบที่สองพร้อมไหม ไปเลย น้ำตก เล่นเลยลูกเล่นเลย เล่นเลยครับเล่นแถวๆนี้แหละไม่ต้องลงไปลึกเดี๋ยวรอชาบูมาก่อน รอชาบูมา โอ้ ไหนคนอยากเล่นมาเล่นอะไรตรงนี้เนาะทำไมไม่ลงไปอีกอ่ะ ลงไปอีกได้นะ โอ้จูเนียร์วันนี้จูเนียร์มีสาวๆด้วยเหรอ
ข้างหลังก็มีกวางเลยนะข้างหลัง
มีชาบูด้วย
พี่ดูสิหนูแม่ดู
เอาไปเดี๋ยวเราไปเล่นนะจูเนียร์ครับวันนี้จูเนียร์มาเล่นกับใครครับ ชาบูค่ะโอ้ เอาไว้เก็บไว้ดูตอนโตเนาะใช่ไหม ชาบูเป็นอะไรชาบูเป็นแฟนจูเนียร์เหรอ โอ้
มีนมด้วย
<laughs> โอ้เซ็กซี่เลย
ได้มีนมด้วย
เซ็กซี่ไปเลยหนูไปดูสิเพื่อนๆเขาเล่นอะไรกันน่ะ โอ้ พักเติมพลังก่อนนะคะ <laughs> จูเนียร์กินอะไรลูก กินอะไร
สีแดง
ลูกชิ้นสีแดงโหวันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม ลองดูให้ โอ้โหเล่นใหญ่เลยโอ้โห สนุกใหญ่เลยนั่นน่ะนั่นน่ะ วันนี้มาเล่นกับใครนะสาวไหนนะ โอ้โหโห <laughs> มารอบนี้ก็ไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นเหมือนเดิมนะคะเครื่องเล่นใหญ่ๆ เครื่องเล่นใหญ่ๆจูเนียร์ไม่กล้าลงเลย วันนี้จะมีน้องเด็กนักเรียนนะคะมาทัศนศึกษา เยอะมาก โอ้ สนุกไหมลูก
อันนู้น
ไหนไปทางไหนกันโอ้ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินครับ เฮ้ย ไปเลยลูกนั่งที่เดิมอีกแล้วนะคะวันนี้มาไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่เดิมนะคะไม่กล้าไปเล่นตรงไหนเลยจูเนียร์ ไปแล้วอยู่ที่เดิม <laughs> ไปไม่ไกลนะคะอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมโอ้ย คอยดูนะคะ <laughs> น้ำเต็มแล้วนะคะพอเต็มแก้วแล้วเขาก็ จะปล่อยร่วงลงมา จูเนียร์ครับ จูเนียร์ คาโบ คาโบสนุกไหมลูก ไหนเล่นน้ำยังไงนะไหนใครอยากมาเล่นน้ำจูเนียร์ว่ายน้ำยังไงว่ายน้ำยังไงลูก ไหนโอ้เก่งจังเลยเดินในน้ำก็ได้ เก่งจังเลยโอ้ชาบูว่ายน้ำ ไหนจูเนียร์ว่ายน้ำเป็นไหม ท่านน่ะ จูเนียร์ไม่กล้าเล่นนะคะเล่นตื้นๆเล่นแบบ ธรรมดา บรรยากาศนะเด็กน้อยกำลังมาเต็มเลยมาทัศนศึกษากัน โอ้ โอ้โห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 ความแข็งแรงโอ้โห โอ้โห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 สนุกไหมคะวันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมเอายืนดีๆสิล้มแล้วเย้ bye bye วันนี้เนาะ bye bye